สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 5 มีนาคม 2568 ครับ เกือบ 15 นาฬิกาแล้วครับ โอ้ แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับพี่น้องครับสำหรับทุเรียน ที่สวนตรงนี้ยังไม่ได้เอาผลผลิตนะครับ ในเมื่อยังไม่ได้เอาผลผลิต ก็ต้องการให้เขาแตกใบอ่อนมาเลย แล้วทีนี้เขาก็ได้ใบอ่อนมาเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่ในใบเพสลาด ก็มีบางท่านก็ถามมาว่า จะให้เขาแตกใบอ่อน ใช้ปุ๋ยอะไรครับท่าน ที่สวนของผมนี้ปุ๋ยทางดินใช้สูตร 2577 นะครับ สูตร 2577 ทางใบล่ะ ทางใบก็สูตร 2555 นี่คือปุ๋ยเคมีนะครับ สำหรับปุ๋ยเคมีทางดินและทางใบอ้าวแล้วมีอะไรบ้างไหม ก็เติมสาหร่ายลงไปด้วย แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยาป้องกันแมลงช่วงเวลานี้เป็นช่วง ของการเข้าสู่ฤดูแล้งแล้ว ที่แน่ๆก็คือเฟียไฟจะเข้ามาเยอะเลยครับ หลังจากเขาแตกใบอ่อนมาเรียบร้อยแล้ว แล้ว ในเมื่อเขาแตกใบอ่อนมาแล้ว ใบเขาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ทำยังไงล่ะครับท่านต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละสวนจะใช้เทคนิคไม่เหมือนกัน อาจจะใช้สูตรปุ๋ยที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง นั่นแหละครับเขาถึงเรียกว่าเทคนิค ตรงที่ว่าสวนของผมเองก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็จะเติมสูตรเสมอครับ อ้าวแล้วอะไรอีก ก็แมกนีเซียม แมกนีเซียมนี่แหละครับ ทำให้เขาใบเขียวเข้ม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยณช่วงเวลานี้ ที่สวนของผมก็เติม ธาตุสังกะสี ไอ้สังกะสีนี้ไม่ใช่สังกะสีมุงหลังคานะครับ มันเป็นธาตุอาหารสำหรับพืช นี่แหละครับ เติมมาตั้งแต่ช่วงเข้าสู่ฤดูหนาว เติมมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆอ้าวเป็นไงครับ บางสวน ก็ต้องขอบอกนะครับ อาจจะใบหลุดร่วงหรือใบไหม้ได้ แต่สิ่งที่สวนนี้ณจุดนี้อ้าวใบเขาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็เพราะเติมธาตุสังกะสีมาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ ต้องป้องกันต้องเติมให้เขาล่วงหน้านะครับสำหรับธาตุสังกะสีไม่ใช่ว่าใบเขาไหม้แล้ว ใบหลุดร่วงแล้ว เกิดการ เป็นแล้วค่อยมาเติมไอ้นั้นอาจจะแก้ไม่ทันนะครับ เราต้องอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ต้องเติมให้เขาตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับธาตุสังกะสีนะครับ พี่น้องครับ อ้าวตอนนี้ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ ขอดูใบหน่อยสิเอาไม่ใช่ไปประเทศอาหรับอมิเรตส์นะครับ ขอดูใบทุเรียน แต่ก็ยังขาดธาตุอาหารอีกเยอะ อ้าว ก็ต้องเติมกันต่อไป ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ครับ บางท่านก็ถามมาเนาะก็ต้องตอบไปตามตรงนะครับ แต่แต่ละสวนใช้เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ ต้องขอย้ำนะครับ สำหรับสวนผมนี้ถ้าจะให้แตกใบอ่อนมา ก็ใส่ปุ๋ยทางดิน ก็สูตร 2577 ทางดินนะครับ ทางดินสูตร 2577 แล้วทางใบ สูตร 2555 บวกด้วยสาหร่ายเติมไปด้วยธาตุสังกะสีก็จัดลงไป ที่ขาดไม่ได้ก็คือยาป้องกันเพลี้ยไฟ ในเมื่อเขาแตกใบอ่อนมาอีกแล้วเล่าในเมื่อเขาแตกใบอ่อนมาแล้วก็เป็นสูตรเสมอ นั่นแหละครับ บำรุงเขา ทางดินก็สูตรเสมอ ทางใบก็สูตรเสมอ แต่ทีนี้ก็เปลี่ยนมาใช้แมกนีเซียม ก็ใส่ลงไป บางท่านก็อาจจะเป็นจุลธาตุหรือธาตุอาหารรวมก็จัดลงไปขึ้นอยู่ในปัจจัยในกระเป๋าของท่านช่วงเวลา บำรุงเขาก็นั่นแหละครับ ก็ถึงบอกว่า แต่ละสวนใช้เทคนิคไม่เหมือนกัน นี่ครับสวนนี้ สำหรับจุดนี้ที่สวนของผมก็คง ประมาณสักเดือนมิถุนายนนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของสวนนะครับ จะทำการรื้อทุเรียนออกอยู่ประมาณสัก500-600 ต้นเลยก็ว่าได้ และมังคุด700 ต้นที่สวนนี้ก็จะทำการเอาออกหมดนะครับ หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จในปีนี้ แต่ทุเรียนจุดนี้ไม่ได้รื้อนะครับ ไม่ได้รื้อก็ยังเก็บไว้อยู่ครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งนู้น ก็มองไม่เห็นเนาะแต่มังคุดนี่ครับสำหรับมังคุดนี้ก็จะทำการรื้อออกหมดครับเพราะรอเก็บผลผลิตเสร็จก็อยู่ประมาณสักเดือนมิถุนากลางๆว่างั้นเถอะครับ ก็จะทำการตัดออกหมดเลย เพื่อรื้อออกอะไรแล้วครับท่านบางท่านถาม จะทำการรื้อมังคุดออกครับ เพื่อ ปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแต่เพียงอย่างเดียวนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ถ้าเห็นคลิปใดที่ผมทำการตัดทุเรียนหรือทำการตัดมังคุดก็นั่นแหละครับ จะทำการเปลี่ยนแปลงพืชแล้วนะครับจะทำการปรับสภาพดินที่สวนใหม่ จะทำการปรับ พื้นที่ใหม่หมดเลย แล้วทำการขุดสระใหม่เพื่อให้รองน้ำรับน้ำได้เยอะๆเพราะทำการปลูกทุเรียนนี้ก็ต้องใช้น้ำมหาศาลนะครับพี่น้องเพราะปีนี้เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะรอดหรือไม่รอด เราทำการขุดสระใหม่เลย เพื่อเก็บน้ำให้ได้เยอะๆเอาสรุปแล้วก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะครับ เอาเดี๋ยวขอพาไปดูจุดที่กำลังขุดสระก่อนครับแป๊บหนึ่งครับเอาพาไปดูตรงที่ขุดสระเลยครับ จุดนี้ครับนี่นะครับจะทำการขุดสระตรงนี้นะครับ ประมาณ 4-5 ไร่โดยประมาณนะครับ ถ้าสำรองน้ำไม่พอการทำสวนทุเรียนนี้ก็คงจะลำบากสักหน่อยนะครับ สำหรับทุเรียนแปลงนี้ก็จะทำการรื้อทิ้งหมดแล้วครับพี่น้องตอนนี้จะให้ไปดูตรงที่รื้อออกบางท่านก็โอ้โหเสียดายมากเลย ก็ต้องบอกตามตรงนะครับเรารื้อออกเพื่อทำการ ขุดสระจุดนี้แล้วก็ทำการปรับดินใหม่หมดเลย แล้วเพื่อยกโคกให้สูงขึ้น เห็นทุเรียนที่ยืนเป็นแถวนี้ ปกติมันมีอยู่ 5 แถวเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่แถวเดียวพอรถเขาก็เริ่มขยับขยับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยพรุ่งนี้น่าจะเป็นคงรื้อทิ้งแต่ก็มีบางท่านถามมาว่า แล้วทำไมไม่ขุดล้อมขาย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องการดินมากๆเลยสำหรับการทำสวนทุเรียนนี้เขาจะทำดินนะครับ ถ้าจะไปล้อมขายอย่างนั้นโอ้โห ดินต้องเอาออก เป็นวงกว้างเลย แล้วจะเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ตรงนี้เราต้องการดินนะครับนี่เห็นไหมที่ทำอยู่นี้เราต้องการดินก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็คิดว่าอีกประมาณช่วงเดือนมิถุนายนหรือว่าปีหน้านี้ทางสวนของเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของครั้งมโหฬารเลยก็ว่าได้ เขาเรียกว่าปฏิวัติสวนใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับเอาจัดกันไปดูกันไป แล้วจะทำการว่าจะทำการปลูกทุเรียนแบบไหน วางตำแหน่งแบบไหน เดินน้ำแบบไหนก็ค่อยดูกันไปนะครับ เพราะแต่ละสวนก็ใช้เทคนิคที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงอย่างที่ผมพูดมาแต่แรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับเอาสำหรับวันนี้ ก็ที่ท่านเห็นตรงนี้อนาคตต่อไปอาจจะไม่เห็นแล้วล่ะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงโชคดี มีความสุขสวัสดีครับ